จิ๋วซ่านักประดิษฐ์
สวัสดีค่ะ พบกับพี่โบ๊ชและรายการจิ๋วซ่านักประดิษฐ์ รายการที่จะพาน้องๆทุกคนนะคะ มาประดิษฐ์สิ่งของง่ายๆที่สามารถทำได้ด้วยตัวเอง เพราะ DIY ง่ายนิดเดียว วันนี้พี่โบ๊ชจะพาน้องๆทุกคนมาทำสิ่งประดิษฐ์ที่สามารถทำได้ด้วยตัวเอง และที่สำคัญมีชิ้นเดียวในโลกด้วย น้องสนใจกันหรือยังคะ สิ่งประดิษฐ์ในวันนี้ของเราก็คือ สมุดทำมือ DIY และกระเป๋ามอนสเตอร์ และสิ่งแรกที่เราจะทำนะคะ นั่นก็คือสมุดทำมือ DIY ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูอุปกรณ์กันเลย สำหรับอุปกรณ์ทำสมุดทำมือนะคะ อย่างแรกเลยคือกระดาษชานอ้อยและกระดาษสีค่ะ สองคือกรรไกรและคัตเตอร์ ที่เจาะกระดาษ เชือกป่าน ไหมพรม ดินสอ ยางลบ ไม้บรรทัด สีไม้หรือปากกาสีต่างๆ และอย่างสุดท้ายคือแผ่นรองตัดค่ะ เมื่ออุปกรณ์ครบแล้วนะคะ น้องๆ เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยน้องๆ เอากระดาษสีมานะคะ เราจะใช้สีเดียวทั้งเล่มก็ได้ หรือว่าจะหลายสีก็ได้ พี่โบ๊ทจะใช้หลากหลายสีเลย หรือว่าถ้าน้องๆชอบสีไหนเป็นพิเศษนะคะ สามารถเอามามากกว่านี้ก็ได้ พี่โบ๊ทจะพาน้องๆทำสมุดขนาด เอ ห้า นะคะ ซึ่ง เอ ห้า เนี่ยคือขนาดครึ่งหนึ่งของ เอ สี่ ค่ะ นี้ เอ สี่ พอพับครึ่งปุ๊บเป็น เอ ห้า เลย แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาทำการตัดให้ทุกอันเท่ากับ เอ ห้า ค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะน้องๆ เมื่อเราใช้อุปกรณ์ของมีคมอย่างคัตเตอร์หรือกรรไกร ควรเรียกผู้ปกครองหรือว่าผู้ใหญ่นะคะ มาช่วยเราทำค่ะ แล้วก็จะกรีดตามรอยตรงกลางนะคะ ตัดให้ครบทุกแผ่นเลยค่ะ ตอนนี้พี่โบก็ได้กระดาษสีไซส์ เอ ห้า ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้ จากนั้นเราจะพักตรงนี้ไว้ก่อนค่ะ แล้วเราไปทำหน้าปกสมุดกัน นี่เลยกระดาษชานอ้อยจะเป็นกระดาษลักษณะแข็งแบบนี้นะคะ มันจะแข็งกว่ากระดาษ เอ สี่ นะ ปกสมุดของเราจะมีอยู่สองด้านใช่ไหมคะ ด้านหน้ากับด้านหลัง เราจะมาทำการวัดขนาดก่อน โอเคค่ะ ทีนี้เมื่อเราวัดขนาดปกสมุดทั้งข้างหน้าและข้างหลังของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาตัดกระดาษชานอ้อยต้องใช้แรงมากกว่ากระดาษ เอ สี่ ธรรมดานะคะ ต้องระมัดระวังมือให้ดีเลย เรียบร้อยแล้วนะคะ เราได้ปกสมุดเรียบร้อยแล้ว น้องๆทำตามกันทันไหมคะ ถ้าทันเดี๋ยวพี่ไปต่อเลยนะ ที่พี่บอกว่ามีชิ้นเดียวในโลกเนี่ย มันมีชิ้นเดียวจริงๆนะคะ เพราะว่าพี่อ่ะจะใช้รูปตัวเองในการทำปก หน้าตาเหมือนกันไหม อันนี้พี่นะ อันนี้ไม่ใช่ คนนี้นะคะ ค่อยๆตัดนะคะน้องๆ เดี๋ยวหน้าเราเบี้ยว ต้องเล็มดีๆให้สวยงาม พี่โบ๊ทตัดจะเสร็จแล้วนะ นี่เลยพี่โบ๊ทตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะมาทำการแปะลงไปค่ะ แล้วก็อย่างตรงเนี้ยจะมีที่ว่างเหลือนะคะน้องๆ อย่างนี้ เราก็สามารถเติมตุ๊กตุนตุ๊กตาหรือว่า เราจะทำอะไรก็ได้นะคะ เพื่อให้มันเป็นสมุดแค่ของเราค่ะ ออกแบบได้หมดเลย อย่างนี้พี่โบ๊ทมีชื่อ แล้วก็มีรูปตัวเองด้วย แล้วก็ มีโยงลูกศรมาด้วยว่าเนี่ยฉันชื่อโบ๊ทเอง โอเค ถ้าเสร็จกันแล้ว เราจะมาประกอบสมุดกันค่ะ เราจะทำการเจาะกระดาษค่ะ ทีนี้เมื่อเราเจาะเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะมาทำการร้อยเชือก น้องๆจะร้อยด้วยเชือกก็ได้ หรือจะร้อยด้วยไหมพรมก็ได้นะคะ เอาตามที่ตัวเองชอบเลย เพราะมันคือสมุด DIY ของเรานั่นเอง ก็ตัดแต่งให้เรียบร้อยเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ สมุดทำมือ DIY ของเรา นี่นะคะ สมุดของเราก็จะเป็นกระดาษสีที่เราต้องการเลยค่ะ นี่ เมื่อเรามีสมุดทำมือ DIY เรียบร้อยแล้วนะคะ เรายังขาดอีกอย่างหนึ่งค่ะ นั่นคือกระเป๋ามอนสเตอร์ ถ้าน้องๆพร้อมแล้ว เราไปดูอุปกรณ์ทำกระเป๋ามอนสเตอร์กันเลย สิ่งที่ต้องมีคือกระเป๋าดินสอ กระดาษลัง กรรไกร คัตเตอร์ ไม้บรรทัด กาวยาง ของตกแต่งต่างๆ เช่น ริบบิ้น ไข่มุก ลูกตาตกแต่ง กระดุม กระดิ่ง เป็นต้นค่ะ ถ้าทุกคนเตรียมของพร้อมแล้วนะคะ เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลย อันดับแรกนะคะ น้องๆเอากระดาษลังมาค่ะ แล้ววัดขนาดกระดาษให้พอดีกับขนาดของกล่องดินสอของเรา อย่างอันนี้พี่ก็จะวัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะต้องเหลือพื้นที่ในการจับของเราด้วยนะคะ เล็กน้อย สักประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตรค่ะ เราจะทำการมาร์กจุดเอาไว้ เห็นไหมคะ รอยของพี่ เมื่อน้องๆพร้อมแล้ว เราก็จะมาพันไหมพรมกันค่ะ ไหมพรมเนี่ยเราเลือกตามสีที่เราชอบได้เลยนะคะ นี่แล้วพี่โบก็จะพันไหมพรมให้เท่ากับตรงที่พี่วัดจุดเอาไว้ค่ะ น้องๆพยายามพันให้มันแน่นๆนะคะ ตัวกล่องดินสอมอนสเตอร์ของเราจะได้มีขนปุกปุยแล้วก็แน่นพอดีค่ะ เมื่อเราพันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะตัดปลายออก แล้วก็หนีบด้วยคลิปค้างเอาไว้ก่อนค่ะ อันนี้คือด้านข้างของกระเป๋าเราใช่ไหมคะ พอมาส่วนของด้านหน้ากับด้านหลังอะค่ะ น้องๆก็ทำเหมือนเดิมเลย คือเอากระดาษลังขึ้นมา แล้วก็วัดขนาดให้พอดีกับความยาวของกระเป๋า จากนั้นเว้นที่สัก หนึ่งถึงสอง เซนติเมตรเอาไว้จับนะคะ แล้วก็พันไหมพรมเหมือนเดิมเลย นี่เดี๋ยวพี่จะเอาให้ดูนะคะ อันนี้คือตัวที่พี่พันเสร็จไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะเหลือที่ในการจับเอาไว้ทั้งสองด้าน เมื่อเราทำอย่างนี้ครบทั้งหมดแล้วนะคะ เราจะทำการแปะลงไปบนกล่องดินสอของเราด้วยกาวยางนั่นเอง เดี๋ยวพี่จะทำการแปะแบบนี้นะคะ ไล่จากด้านล่างขึ้นไปด้านบน เมื่อกาวของเราเริ่มแห้ง เราจะใช้กรรไกรค่ะ ในการตัดไหมพรมของเราออก สอดมันเข้าไปนะคะ แล้วก็ค่อยๆตัด ขั้นตอนนี้น้องๆต้องระวังมือหน่อยนะคะ เพราะว่ากรรไกรจะไปพร้อมๆกับมือเราที่ค่อยๆถอยออกค่ะ ทำแบบนี้เลย แล้วก็เอากระดาษลังของเราออกค่ะ นี่ก็คือชั้นแรกของเรานะคะ เมื่อเราทำเสร็จแล้วเราจะติดชั้นสอง แล้วก็ชั้นสามต่อรวมถึงด้านหลังด้วย น้องๆติดไหมพรมให้รอบกล่องดินสอของเราเลย เสร็จแล้วนะคะสำหรับการติดไหมพรมของพี่โบ๊ทน้องๆเสร็จกันหรือยัง นี่เลยนะคะ ตอนนี้พี่โบ๊ทติดครบรอบเรียบร้อยแล้ว แล้วหลังจากนี้เราเหลือขั้นตอนอะไรอีก ถูกต้องนะคะ ขั้นตอนตกแต่งนั่นเอง ทีนี้พี่โบ๊ทก็จะใช้ดวงตา เพื่อเป็นมอนสเตอร์ของเราในวันนี้นะคะ นี่เลยเราจะตกแต่งแบบนี้ ทากาวแปะเหมือนเดิมเลยนะคะน้องๆติดเข้าไป แม้นี่ก็จะเป็นเหมือนผมของมอนสเตอร์เนาะ ส่วนตัวเนี้ยก็คือหน้าของมอนสเตอร์เรา ทากาวเยอะๆ มันจะได้ติดแน่นๆ เสร็จแล้ว มอนสเตอร์ของพี่โบน่ารักไหมคะ เมื่อตอนนี้นะคะ เราเสร็จกันพร้อมเรียบร้อยแล้ว หลังจากการทำทุกอย่างเสร็จนะคะ น้องๆ เราต้องเก็บอุปกรณ์ให้สะอาดนะคะ นี่ ตอนนี้เราก็มีทั้งกระเป๋ามอนสเตอร์ แล้วก็สมุดโน้ต DIY เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมล่ะคะ สิ่งประดิษฐ์ที่เราทำกันในวันนี้เนี่ยง่ายนิดเดียว แล้วที่สำคัญนะ มันมีเพียงชิ้นเดียวในโลกด้วย แล้วน้องๆนะคะ คนไหนที่ทำตามกันแล้ว ทำเป็นแล้ว เราสามารถเอาไปสอนเพื่อนๆที่โรงเรียนได้ด้วยนะ น่า น่าสนใจละสิ เพื่อนๆต้องชอบแน่ๆเลยค่ะน้องๆ และน้องๆคนไหนนะคะ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งสมุดกับกระเป๋ามอนสเตอร์ อย่าลืมนะคะ ส่งรูปมาให้พี่โบ๊ทดูได้ทางเพจมหิดล Channel พี่โบ๊ทรอดูอยู่นะ อ่ะอ่ะอ่ะที่สำคัญ เรากติกาเดิมค่ะ คนไหนที่ทำถูกใจพี่โบ๊ท พี่โบ๊ทมีของรางวัลให้แน่นอน และตอนนี้นะคะ พี่โบ๊ทก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้ากับจิ๋วซ่านักประดิษฐ์ค่ะ บ๊ายบาย